เอาละครับสวัสดีแฟนๆบีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการชวนเพื่อนๆมาพูดคุยกันหลังดูจบอนิเมะบลีชสงครามเลือดพันปีใน part ที่สามนี้นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะคุยกันถึงสองตอนด้วยกันเลยนะก็คือตอนที่สามสิบเก้าแล้วก็ตอนที่สี่สิบนะครับเพราะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยตัวอนิเมะเขาได้ปล่อยมาทีเดียวสองตอนด้วยกันนะก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่ part หนึ่ง part สองแล้วนะครับคือช่วงตอนสุดท้ายเนี่ยเขาจะปล่อยมาทีเดียวสองตอนเลยนะครับก็ก่อนจะไปเริ่มกันอันนี้เหมือนเดิมเลยนะผมขอแจ้งเตือนเพื่อนๆก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเนื้อหาในอนิเมะมาเนี่ยผมขอแนะนำว่าให้ไปดูตัวอนิเมะมาก่อนนะครับเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาในตอนที่สามสิบเก้าแล้วก็ตอนที่สี่สิบด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมอนิเมะแนะนำว่าให้ไปรับชมมาก่อนไม่งั้นเพื่อนๆจะโดน spoil ได้นะครับเอาละในเมื่อเราพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มพูดคุยกันในส่วนของประเด็นต่างๆที่น่าสนใจของตอนที่สามสิบเก้าแล้วก็ตอนที่สี่สิบนี้กันเลยดีกว่านะครับในส่วนของประเด็นต่างๆที่ผมจะหยิบมาพูดคุยเนี่ยอันนี้ผมอาจจะไม่ได้เรียงตามอนิเมะเป๊ะๆนะครับผมจะแบ่งเป็นส่วนๆไปแล้วกันนะเพราะถ้าเกิดพูดตามตัวอนิเมะตัดไปตัดมาเดี๋ยวอาจจะงงกันได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะเรียงเป็นคู่ๆแล้วกันนะครับเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะครับก็คือในส่วนของกลุ่มของพวกอิจิโกะนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยอิจิโกะเขาได้เข้าไปช่วยกิมจอสู้กับนัทเลวานนะแต่ว่าตัดฉากมาอีกทีเนี่ยอิจิโกะมันนอนแง่แก่ไปแล้ว <laughs> นะครับพวกแชทกับโอริฮิเมะที่เข้ามาช่วยอิจิโกะก็ลงไปนอนเช่นกันนะครับเพราะว่าตัวนัทเลวานเนี่ยเขาได้วางกับดักเอาไว้เป็นบ่อพิษนะครับซึ่งในส่วนของความสามารถของนัทเลวานเนี่ยอันนี้เราเคยพูดคุยกันไปแล้วนะในส่วนของความสามารถปริมาณถึงตายนะครับครั้งนี้ผมจะสรุปให้แบบสั้นๆแล้วกันในส่วนของความสามารถของนัทเลวานเนาะความสามารถของนัทเลวานเนี่ยเขาสามารถควบคุมปริมาณถึงตายได้นะครับเช่นตัวอย่างเขาสามารถดื่มเลือดไปแล้วก็ควบคุมปริมาณเลือดของอีกฝ่ายได้ว่าจะให้ลดหรือจะให้เพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่ว่าตัวของนัทเลวานเนี่ยต้องได้รับสสารนั้นโดยตรงไปด้วยนะเช่นการจะควบคุมเลือดเขาก็ต้องดื่มเลือดเข้าไปนะครับและในครั้งนี้ท่าที่เขาเอามาโจมตีใส่พวกอิจิโกะก็คือการวางบ่อพิษนะครับถึงผมจะพูดว่าเป็นบ่อพิษก็ตามแต่ว่าความสามารถของนัทเลวานเนี่ยเขาไม่ได้มีความสามารถทำให้อีกฝ่ายติดพิษแต่อย่างใดนะเพียงแต่ว่าพวกอิจิโกะที่ยืนอยู่ในบ่อพิษสระพิษนั้นเนี่ยถูกลดภูมิต้านทานจากอนุวิญญาณนะครับทำให้อ่อนต่ออนุวิญญาณเนาะแล้วก็อนุวิญญาณในวาเวลเนี่ยมันหนาแน่นกว่าปกตินะครับทำให้พวกอิจิโกะเนี่ยได้รับอนุวิญญาณเป็นพิษนั่นเองนะเอาตรงๆความสามารถของนัทเลวานี้ถือว่าโกงมากๆเลยนะเพราะว่าเขาได้รับสสารสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาแล้วเนี่ยเขาสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะสามารถเพิ่มภูมิต้านทานให้ตัวเองก็ได้หรือว่าจะสามารถทำให้อีกฝ่ายอ่อนแรงต่อสิ่งนั้นก็ได้นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับพออิจิโกะพลาดท่าก็ต้องมีคนเข้ามาช่วยเนาะซึ่งคนที่เข้ามาช่วยไม่ใช่ใครอื่นไปก็คือคุณยูรุจินั่นเองนะครับ ยูรุอิจิเนี่ยได้บอกให้อิจิโกะนำไปก่อนเลยนะไปหายูฮาบัตก่อนเลยโดยตัวของเธอจะเป็นคนคอยสกัดนัดเลวานเอาไว้เองนะครับซึ่งไอ้บทคิวบูของยูริจิกับนัดเลวานเนี่ยเป็นอีกหนึ่งบทที่ผมค่อนข้างรอคอยเลยนะครับเพราะว่าผมอยากเห็นท่าใหม่ของยูริจิในอนิเมะนะครับสุดท้ายเราก็ได้เห็นกันนะครับกับชุนโคไลจินเซนเคนะครับอันนี้บอกเลยว่า ครบรสมากนะจะเรียกว่าสวยเซ็กซี่หรือเท่ได้หมดเลยนะคือมันทั้งสวยมันทั้งโคตรเซ็กซี่และมันก็โคตรเท่ด้วยในเวลาเดียวกันนะผมชอบมากเลยไอ้สายฟ้าข้างหลังที่เป็นวงเนี่ยมันดูแบบโอ้เหมือนเทพเจ้าเลยนะซึ่งไอ้ท่าชุนโคไลจินเซนเคเนี่ยถ้าเกิดแปลเป็นไทยมันจะได้ชื่อไทยว่าเทพอัศนีล่างศึกนะอันนี้ผมอ้างอิงจากหนังสือการ์ตูนลิขสิทธิ์บ้านเรานะครับเขาใช้ชื่อนี้เนาะก็เหมาะสมกับคำว่าเทพอัศนีจริงๆนะเพราะมันดูแบบ โอ้มันดูโคตรเท่เลยเสียดายอย่างหนึ่งก็คือใช้เร็วแบบ มันจบเร็วไปหน่อยนะครับมันไม่ได้เป็นร่างนี้แบบสู้ยาวๆเนาะอันนี้คือเขาแปลงร่างแล้วก็ใช้ท่าใหญ่ทีเดียวเลยนะครับจริงๆคือผมเห็นแล้วแบบรู้สึกเป็นร่างที่ผมชอบที่สุดละของยูรุจินะครับมันดูดีกว่ามุดคิวชุนโคของซุยฟงอีกนะสำหรับชุนโคใหม่ของยูริจินะครับแล้วก็นอกจากเราจะได้เห็นชุนโคใหม่ของยูริจิแล้วเรายังได้เห็นชุนโคของน้องชายยูริจิอย่างของยูชิโร่ด้วยนะครับเอาจริงๆไอ้นัทเลวานเนี่ยเหมือนตัวละครแบบ เป็นกระสอบรับท่าใหม่ๆของศัตรูอะ <laughs> เป็นตัวละครที่แบบให้เราได้เห็นกระบวนท่าใหม่ๆมาอัดนัดเลวานรัวๆๆๆเพราะไอ้นี่อัดไปมันก็ไม่ตาย <laughs> นะช่วงแรกมันเหมือนกระสอบเลยคือตัวมันหน้าตามันดูเหมือนไม่เก่งเลยแต่จริงๆนัดเลวานเนี่ยมันโคตรเก่งเลยนะครับแค่มันเปิดตัวน้องยูริจิมาแล้วนัดเลวานมันโดนกระทืบนี่ก็ ผมเห็นตอนแรกแล้วผมก็แบบโอ้โหนัดเลวานคุณพี่พี่จะเก่งตอนกี่โมง <laughs> ผมฮาไอฉากที่มันไปเรียกน้องยูริจิว่าเป็นผู้หญิงนะจริงๆน้องยูริจิเนี่ยมันไม่ใช่ผู้หญิงนะครับมันเป็นผู้ชายนะมันต่อยเข้าหน้านัดเลวานแล้วแบบอัดรัวๆรัวๆรัวๆไอ้นัดเลวานยังบอกเลยเฮ้ยมันเก่งนี่หว่า <laughs> สุดท้ายไอ้นัดเลวานมันก็โดนชุนโคของยูจิโร่เข้าไปเต็มๆนะแต่ต่อให้บทมันจะฮาขนาดไหนมันจะกระสอบขนาดไหนไอ้ตัวนี้มันก็เก่งมันก็เทพนะครับตามที่บอกว่าตัวนี้มันไม่ตายนะความสามารถของนัทเลวานเนี่ยตามที่ผมบอกคือขี้โกงมากๆนะปริมาณถึงตายนะครับครั้งนี้เนี่ยตัวของนัทเลวานได้ซึมซับพลังกดดันวิญญาณของยูริจิแล้วก็ยูชิโร่ไปแบบเต็มที่เลยนะเพราะว่าสองคนนั้นเนี่ยเขาจัดท่าใหญ่ทั้งคู่เลยนะครับซึ่งมันไม่สามารถปิดนัทเลวานได้ทำให้นัทเลวานเนี่ยมีภูมิต้านทานนะครับเพราะว่าเขาโดนการโจมตีของยูชิโร่แล้วก็ยูริจิเนี่ยไปในปริมาณที่มากจนเขาคุ้นชินแล้วนะเขาก็เลยสามารถปรับเปลี่ยนภูมิต้านทานนั้นได้นะเป็นพลังที่โคตรขี้โกงเลยพูดง่ายๆคือถ้าเกิดคุณไม่สามารถกำจัดนัดเลวานได้โดยเร็วแล้วเขาได้ ซึมซับพลังกดดันวิญญาณของคุณเยอะเกินไปเนี่ยเขาจะปรับภูมิต้านทานตัวเองทำให้ไม่บาดเจ็บจากการโจมตีของคุณ ซึ่งต่อไปนี้เนี่ยยูชิโร่หรือยูริจิเนี่ยก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายใส่นัดเลอวานได้ แล้วก็แน่นอนนะพอเป็นแบบนี้ก็เกมพลิกก่อนหน้านี้ตัวของยูริจิเนี่ยได้เป็นฝ่ายไล่ตอนนัดเลอวานก็จริงนะเล่นซะแบบนัดเลอวานเป็นกระสอบทรายเลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวของยูริจิกลายเป็นฝ่ายถูกไล่ตอนแทนแล้วนะครับเพราะว่านัดเลอวานมีภูมิต้านทานอนุวิญญาณและต่อให้ยูริจิกับยูจิโร่จะประเคนพลังวิญญาณขนาดไหนตัวของนัดเลอวานก็ไม่มีความเสียหายนะครับต่อมาเราไปพูดในส่วนของอีกคู่กันบ้างนะอันนี้ก็คู่ใหญ่เหมือนกันนะครับก็คือบทของเจอราร์ดนะครับเป็นบทการต่อสู้ของเจอราร์ดแล้วก็สิบสามหน่วยพิทักษ์นะก่อนที่จะไปเริ่มพูดคุยในส่วนของบทเจอราร์ดเนี่ยอันนี้มันจะมีบทหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือจะมีการเปิดเผยว่าเลนจินะครับถูกช่วยชีวิตเอาไว้โดยพวกไวเซิร์ชนะพวกไวเซิร์ชเนี่ยเขาได้ไปช่วยเลนจินะเลนจิที่ถูกอิชิดะยิงทะลุกลางอกนั่นแหละอันนี้ก็บทจะเหมือนตัวมังงะเลยหลังจากนี้นะก็คือตัวของเลนจิเนี่ยมันต้องช่วยสู้กับเจอราร์ดด้วยนะครับตัวอนิเมะก็ทำมาเหมือนกันนะก็จะเป็นเลนจิเนี่ยเขาได้มาสมทบกับพวกสิบสามหน่วยพิทักษ์แล้วก็เข้าสู้กับเจอราร์ดนะครับเป็นการลุมนะครับลุมทุกคนเลย <laughs> เจอราร์ดเขาขอเสนอให้สิบสามหน่วยพิทักษ์ลุมไงนะสิบสามหน่วยพิทักษ์เลยสนองให้นะครับแน่นอนว่าโดนกระทืบเละเลย <laughs> แต่ความสามารถของเจอราร์ดเนี่ยต้องบอกเลยมันขี้โกงนะครับนั่นก็คือพลังปาฏิหาริย์นะ miracle นะครับโดยเจอราร์ดเนี่ยเขาเป็นหัวใจของเลโอนะไอ้ก่อนหน้านี้มือซ้ายมือขวาของเลโอพลังก็เวอร์เวอร์แล้วนะมาเจอหัวใจของเลโอต้องบอกเลยว่าโคตรเวอร์นะครับเขาเปลี่ยนความเสียหายนะเปลี่ยนบาดแผลให้เป็นปาฏิหาริย์นะครับตัวของเจอราร์ดเนี่ยที่ก่อนหน้านี้เจอพวกเบียวคุยะลุมกระทืบแบบ เละเลยนะตอนนี้ตัวขยายใหญ่จนแบบใหญ่มโหฬารเลยนะเจอราร์ดยังบอกเองเลยว่าเขาไม่เคยโดนหนักขนาดนี้มาก่อนนะครับครั้งนี้เขาโดนหนักมากจนแบบตัวขยายใหญ่ขนาดนี้พลังก็เพิ่มพูนขึ้นแบบเยอะมากๆนะครับพริบตาเดียวเก็บยมทูตเรียบ <laughs> แต่ว่าไอฉากสู้ของเจอราร์ดเนี่ยต้องชมทางอนิเมะเลยนะเพราะว่ามีการเพิ่มฉากด้วยคือถ้าเกิดเราอ้างอิงบทตามหนังสือการ์ตูนนะครับหลังจากนี้เนี่ยไอพวกฮิรันโกะอะไรพวกเนี้ยไอพวกฮิรันโกะซุยฟงเนี่ยบทหายเลยคืออยู่ดีๆมันก็หายมันหายแบบเจอราร์ดเปิดตัวมาตัวใหญ่แล้วก็แบบโจมตีนิดๆหน่อยๆแล้วก็หายเลยแต่ว่าตัวอนิเมะเนี่ยยังมีฉากต่อสู้เพิ่มเข้ามานะพร้อมกับมีฉากปลายปิดให้เราด้วยเอ้ยไม่ดิปลายเปิดให้เราด้วยว่ามันจะมีการต่อสู้เพิ่มขึ้นมาก็คือพวกไวเซิร์ชนะฮิรันโกะนะครับยังไม่เดี้ยง <laughs> ไม่เดี้ยงเหมือนตัวหนังสือการ์ตูนที่แบบมันโดนอะไรก็ไม่รู้พริบตาเดียวมันเดี้ยงไปเลยนะอันนี้คือการรวมกลุ่มไวเซิร์ชพร้อมกับใช้หน้ากากฮอลโลด้วยหลายคนที่ถามว่าเอ้ย ทำไมพวก White Shirt มันไม่ใช้หน้ากากในการต่อสู้เลยครั้งนี้ใช้แล้วด้วยนะแล้วฮิรันโกะเนี่ยถอดเสื้อหัวหน้าหน่วยด้วยก็เออดูเท่อีกแบบนะดูได้ feel อีกแบบอันนี้เนี่ยผมคาดหวังให้ได้เห็นบังไคของคนที่เราไม่ได้เห็นนะครับยิ่งตัวของฮาจิเกนเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นเขาใช้ดาบฟันวิญญาณเลยนะเพราะก่อนหน้านี้เขาสู้กับบาลากันเขาใช้แค่วิถีมารเนาะผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าตัวละครพวกเนี้ยในกลุ่ม White Shirt ปล่อยบังไคได้กี่คนแล้วบังไคเป็นยังไงบ้างคนอื่นใช้ชิไคเป็นยังไงบ้างอันนี้คือผมอยากเห็นจริงๆก็รอติดตามกันใน part หน้านะส่วนบทของเจอราร์ดใน part นี้ก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ประเด็นต่อมานะอันนี้เป็นประเด็นที่ผมอยากพูดคุยมากเลยนะครับนั่นก็คือบทบาทของอิชิดะที่ได้รับในตอนนี้นะเอาจริงๆคือผมค่อนข้างแบบ ผิดหวังเล็กน้อยนะครับใช้คำว่าเล็กน้อยนะผมไม่ได้ผิดหวังหรือมองว่ามันห่วยแต่อย่างใดนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของอิชิดะมันบิ้วมาดีนะครับมันทำให้เรามองไม่ออกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิชิดะอยู่ฝั่งไหนกันแน่มันมีโอกาสเป็นไปได้เพราะอิชิดะก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่าทำมาค่อนข้างเนียนเลยนะครับเด็ดขาดคือสู้เป็นสู้นะสามารถสู้กับพวกพ้องได้ปิดฉากได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันโป๊แตกง่ายไปหน่อยนะครับเปิดเผยง่ายไปหน่อยหรืออาจจะเป็นเพราะว่า สถานการณ์บังคับด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าตัวของฮัตวานเนี่ยเขาได้ The Almighty มาเนาะเขาพลังสลับกับยูฮาบัตนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยตัวของยูฮาบัตจะหลับไหลแล้วก็พลัง The Almighty เนี่ยจะมาอยู่กับฮัตวานนะแต่ว่าตัวของฮัตวานเนี่ยไม่สามารถใช้ได้เต็มๆแบบยูฮาบัตนะมันมันจะโกเกินไปแต่ว่าเขาสามารถมองเห็นอนาคตได้เช่นกันนะครับเขาก็เลยมาจับผิดอิชิดะนะครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดมองแบบ ตามหนังสือการ์ตูนเลยก็คือสถานการณ์มันบังคับนะครับเพราะตัวของฮัตวานเนี่ยเขาบีบบังคับให้อิชิดะสู้กับอิจิโกะผลสุดท้ายมันเป็นสถานการณ์ที่แบบไม่สามารถหลีกหนีได้แล้วและตัวของอิจิโกะก็ไม่มีท่าทีที่จะถอยด้วยนะครับเขาก็เลยแบบต้องเปิดเผยความจริงออกมาซึ่งความจริงเนี่ยมันก็เหมือนตัวมังงะเลยอิชิดะเขาเข้ามาเพื่อต้องการจะแบบกำจัดยูฮาบัตต้องการจะแก้แค้นให้แม่นั่นแหละแต่ว่าตัวอนิเมะเนี่ยไม่มีอธิบายแผนของอิชิดะนะแตกต่างจากตัวมังงะนะครับตัวอนิเมะเนี่ยอิชิดะจะใช้คำพูดว่า มีเพียงแค่เขาคนเดียวที่สามารถกำจัดยูฮาบัตได้เพราะว่าได้สืบสายเลือดมาจากอาจารย์แล้วก็แม่ของเขานะครับอันนี้ผมดูผ่านทางแพลตฟอร์ม Netflix เหมือนเดิมถ้าเกิดเพื่อนๆดูแพลตฟอร์มอื่นแล้วมันแปลไม่เหมือนกันก็บอกกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตามตัวมังงะเนี่ยตัวของอิชิดะเขามีแผนเอาไว้ก็คือเขาไปวางแผ่นชิปเอาไว้ทั่ววาเวลซึ่งไอชิปนี้เนี่ยมันจะสามารถรวบรวมอนุวิญญาณแล้วก็ทำให้เกิดการระเบิดทำให้วาเวลพังทลายนะอันนี้คือเขาอธิบายมาซึ่ง ในหนังสือการ์ตูนก็ไม่ใช่ว่าดีขนาดนั้นเพราะเราก็ไม่เห็นภาพเหมือนกันมันเป็นแค่การอธิบายเฉยๆนะครับเขาต้องการทำให้วาเวลเนี่ยพังทลายแล้วก็ล่วงหล่นไปแล้วก็เป็นคนจัดการยูฮาบัตไอชิปที่เขาได้มาเนี่ยคือเขาได้มาจากอาจารย์ของเขาก็คือปู่ของเขานั่นแหละก็เลยมีแค่อิชิดะคนเดียวที่สามารถใช้งานชิปนี้ได้นะครับแต่อันนี้คือเป็นในส่วนของหนังสือการ์ตูนนะมันแตกต่างจากตัวอนิเมะเพราะว่าตัวอนิเมะเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงไอชิปไอแผนการของอิชิดะเลยเขาแค่บอกว่าเขาจะเป็นคนแบบกำจัดยูฮาบัตเองอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆไอ้บทนี้เนี่ยผมแอบคาดหวังว่ามันจะให้มีความแตกต่างกันระหว่างตัวมังงะกับอนิเมะมากกว่านี้นะครับเพราะว่าเอาจริงๆคือผมอ่านในมังงะเนี่ยไอฉากที่อิชิดะโป๊แตกเนี่ยหรือในตัวอนิเมะล่าสุดเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามัน เออมันดูง่ายไปนิดนึงนะมันอาจจะเป็นเพราะสถานการณ์บังคับด้วยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็บอกกันได้นะครับผลสุดท้ายตัวของอิชิดะเนี่ยเขาก็ต้องรับมือกับฮัตวานแล้วก็ปล่อยให้อิจิโกะเนี่ย ไปหายูฮาบัตนะครับเพราะว่าตอนนี้ยูฮาบัตเขาหลับไหลอยู่นะตัวของอิชิดะก็เลยเกิดไอเดียให้อิจิโกะเนี่ยไปจัดการยูฮาบัตที่หลับไหลอยู่แล้วกัน และตัวของอิชิดะก็จะรับมือกับฮัตวานเอง ก็เป็นอันจบ part นะครับในส่วนของ part ที่สามนะจริงๆมันมีประเด็นอื่นให้พูดถึงอีกเล็กน้อยนะครับก็คือไอเรื่องของบทของคิระนะครับที่ลิเยเนี่ยร่างเขาแหลกสลายก็จริงแต่ว่าเขาเพิ่มจำนวนร่างเป็นตัวกิกกี้เป็นตัวนกแล้วก็ถูกคีระเก็บแล้วก็จะมีในเรื่องของบทบาทของพวกฟูบิงนะก็คือพวกลิลูกะกับยูกิโอะนะครับที่ลงไปเซเลเทเหมือนจะไปรับ กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ได้อ่านตัวหนังสือการ์ตูนมาก็น่าจะทราบนะว่าเขาไปรับใครมาเขาแค่ขยายความเฉยๆว่าตัวละครพวกนี้มายังไงมีที่มาที่ไปยังไงนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะมีการขยายความเพิ่มเข้ามาแล้วก็มีในส่วนของพ่ออิจิโกะแล้วก็พ่ออิชิดะนะครับที่เข้ามาอยู่ในวาเวลเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้เนี่ยก็ต้องไปรอติดตามกันในส่วนของ part ที่สี่นะครับว่า part ที่สี่นี้จะมีการเพิ่มบทบาทของตัวละครเหล่านี้มากขึ้นหรือเปล่าพ่ออิจิโกะพ่ออิชิดะพวกไวเซิร์ชอะไรพวกนี้จะมีการเพิ่มมากน้อยขนาดไหนแต่ส่วนตัวผมคิดว่า part ที่สี่จะเป็น part ที่เพิ่มบทมาเยอะเลยนะครับเพราะณปัจจุบันเนี่ยจบ part ที่สามไปเขากินเนื้อหาในมังงะไปถึงเจ็ดสิบสองเล่มแล้วนะครับอีกเพียงแค่สองเล่มก็จบแล้วนะครับแล้ว part ที่สี่ part หนึ่งถ้าเกิดสมมุตินะถ้าเกิดมาสิบสามตอนสิบสี่ตอนเหมือน part อื่นๆเนี่ยผมว่าเนื้อหาที่เหลือให้ดัดแปลงมันจะน้อยเกินไปก็ต้องไปรอลุ้นกันว่าจะมีเพิ่มมากน้อยขนาดไหนนะปกติ สงครามเลือดพันปีหนึ่ง part เนี่ยเขาจะดัดแปลงเนื้อหามังงะไปทั้งหมดเจ็ดเล่มนะครับแต่ว่าใน part ที่สามนี้เขาเอาไปเพียงแค่ห้าเล่มเท่านั้นน้อยกว่า part อื่นๆถึงสองเล่มเพราะว่าใน part นี้เนี่ยมันมีตอนที่แบบเพิ่มฉากต่อสู้มาค่อนข้างเยอะนะส่วนใหญ่จะหนักไปทางบทสู้ของอิชิดะแน่นอนว่า part สี่เนี่ยมันต้องมีบทสู้ของอิชิดะเพิ่มเข้ามาอยู่แล้วเพราะถ้าเกิดตามหนังสือการ์ตูนเลยง่อยบทสู้ของอิจิโกะถ้าเกิดตามหนังสือการ์ตูนเลยง่อย <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีการเพิ่มปรับเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ยในหนังสือการ์ตูนที่มันเริ่มแบบ เริ่มแบบง่อยๆแล้วเนี่ยคือจบคู่ของนัทเลวานอ่ะมันจะเริ่มแบบโดนเร่งจบมันจะเริ่มแบบ จบแบบ จบแบบง่ายเกินอ่ะบทสรุปมันง่ายเกินนะผมว่าไอ้ช่วงนั้นอ่ะมันเริ่มเสียนะครับก็ต้องมารอดูว่าตัวอนิเมะจะแก้มาดีขนาดไหนจะได้จบให้มันอย่างที่เป็นที่คนเขียนวางไว้ได้ดีขนาดไหนเรารอมาติดตามพร้อมๆกันในบลีชสงครามเลือดพันปีใน part ที่สี่นะผมคิดว่าน่าจะฉาย ปีหน้านะครับเพราะว่ามาทุกปีอยู่แล้วแต่ว่าจะมาช่วงไหนรอลุ้นกันนะครับกำลังเข้มข้นเลยเนาะและเพื่อนๆชื่นชอบในส่วนของตอนนี้มากน้อยขนาดไหนบอกกันได้นะหรือว่าใน part ที่สามนี้เพื่อนๆชอบตอนไหนมากที่สุดบอกกันได้เลยโดยส่วนตัวนะครับ number one ของผมใน part นี้ก็คือบทสู้ของอิชิดะกับเลนจิที่เพิ่มเข้ามานั่นแหละนะผมรู้สึกว่ามันเป็นการเพิ่มฉากต่อสู้เข้ามาที่แบบดูดีมากๆมันไม่ได้แบบ เป็นตอนของอนิเมะที่ทำมาง่อยๆนะซะส่วนใหญ่เนี่ยไอตอนเสริมของอนิเมะบทสู้ของอนิเมะที่เพิ่มเข้ามาส่วนมากแทบไม่สนุกเลยที่ผมเจอมานะในหลายๆการ์ตูนนะครับแต่ว่า ตัวสงครามเลือดพันปีเนี่ยไอบทสู้อิชิดะกับเรนจิโคตรสนุกเลยส่วนตัวคือชอบมากมันโชว์ของมันโชว์ท่าแล้วมันต่อสู้แบบไหลลื่นไม่ได้สู้กันแบบวนลูปธรรมดาธรรมดานะเพื่อนๆชอบตอนไหนก็บอกกันได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในการชวนพูดคุยหลังดูจบอนิเมะบลีชสงครามเลือดพันปีนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นมีแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการซื้อสินค้านะครับหนังสือการ์ตูนบลีชเทพมรณะก็สามารถกดช็อปด้านล่างใต้ลิงก์ได้เลยนะถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปหรือว่าพูดจาติดๆขัดๆประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะบางทีผมก็พูดติดๆขัดๆเหมือนกันต้องขออภัยจริงๆนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับกว่าจะได้ทำในซีรีส์พูดคุยอีกทีเนี่ยก็ต้องรอ part สี่เลยนะเดี๋ยวเราจะค่อยทำคลิปวิดีโอพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ